น้อย
อืม มื้อนี้เพิ่นได้กระปุกมาให้ลูกชายเพิ่น
นี่หันกินได้กินได้กิน
แล้วสิมีจักแสนเด้ ฮอดอยู่บ่สามแสน
ห้าสิบล้าน
<laughs> สิทุบไปซื้อเขาวเป็นเครื่องเขาโรงเรียนเอ้า
เดินเอาตี จับจับจับ
นี่นี่นี่จับ
จับเลยจับเลย
จับ
จับเลย
เอ้า
เอาตี
โอ้
หนึ่ง
เอาสิ
อืมมันสิได้จักสิได้จักแสนสิได้จักพัน ย้านบ่พอเครื่องเขาโรงเรียนอยู่
พออยู่บ่
อืมพ่อก็บ่ค่อยหยอดให้ เออ
มาเนาะ
สิพ่อซื้อสิบ่เครื่องเขาโรงเรียนนะ
อย่ามาถูกกัดเลย
ทุบกันเลยทุบกันเลย แป้ง
พวกอายไงเลย
เจ๊ ใจเย็นใจเย็น
คอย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 
แป้ง
เออหายแล้วแหละหายแล้ว โอ้ ระวังมันบาดมันระวังมันมันบาดบาดมือโอ้โหมีมีมีไปหาชิปมาบ่
ปัง โอ้ เอาไว้ไปหาซิบเอาไว้เออ
ไปไปหาร้อย
ไปหาซิบเอาไว้
สิบบาทโอ้โห
เออจะสิได้เท่าใด
นับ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 
แสนหนึ่ง
อืม
สองแสน สองแสนแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ลอยเท่าไหร่วะ
เอาเอา
นี่
เอามาเงินบาทนะลูก
สองแสน สองแสนห้า
อืม จักแสนเด้
ไปยังไปหาไปซื้อมันเขารู้
อืม
สามแสน
อืม
อันนี้อัน
สิบนี่ สามแสนห้า
โทรศัพท์ให้ได้
สามแสนห้าแล้ว
นับเบิ่งนับเบิ่ง
มาเถอะ
อันนี้ไปหาซิบอันใด
ยามเข้าเฮียนที่บ้านนอกบ้านนาทุก
สามแสนห้า
ที่มีเป็ดมีไก่ก็ขายเป็ดขายไก่
อืม
ที่มีหมูมีหมาก็ขายหมูขายหมา จะขายหยังก็ขายหยัง
ขายเบิด
ทุกอย่าง
เดี๋ยวพันเอา
ย่างเลย
ไว้นะ
เอา
เดี๋ยวไว้นับกำลัง
แหลบซะก่อนให้ได้ไปหาซิมันลูก
เอาใบสิบก็ไว้พอใบสิบใบเช้าก็ไว้พอใบเช้า คุณว่ายังไงใช่แม่ฮะ
ใช่ฮะเขาไปซื้อกันในเฮียน
เงิน
ใส่กันลูกแหนบใส่กันนั่นแหละ
มันจะกดให้ห้าแสนกินส่วนก็บ่มีไปพี่เป้ไป
เดี๋ยวซื้อรถเบิดอะเนาะ เงินก็เบิดหาหกล้าน หกล้านหกล้านกว่าหมดแล้ว
มันพร้อมกับโพดได้ก็ได้รถคันนี้ก็ได้แปลงอีก
บ่ได้มีเงิน รถคันนี้ก็เบิดเท่าใดอะไปสี่ห้าแสนพอ
ไปนับไปไปนับ
อืมอืม นับ
เล่นอย่างเดียวเลย
นับเบิ่งหนึ่ง
แต่มือไปเฮียนก็สี่สิบพันแล้วแต่มือน่ะ
แยกออกไปไปซิปแยกออกลูก
นับก่อนไปเลยเออบ่บุญนับแยกกันออกก่อน
เนี่ยไทยนะนี่ นี่นี่ มันเป็นยังไงแบบนี้ มันใช่
หมูเฮา
โอ้ยหมูหมูมันหมูมัน อืม
เอาก็เฮ็ดเป็นแหลบด้วยล่ะลูก
เงินเอา
บ่อันนั้นก่อนนะ
โอ้
เงินเอาเงิน
ย
โอ้โหไปซาวอะไรสิ
เงินซื้อน้ำปั้นกับพอเอา มันเคยกินนี่บอกว่า
หาสิบโอ้โหไปหาสิบเลย
ถ้าจะซื้อซื้อเพื่อเงินชาวพัน
อันนี้เอาเอาไปหาสิบต่างหากก่อนนี่
พันสามคน
แม่ซิก่อนนะ
โอ้
แหนบเลยบอก
แสนหนึ่งก็
แหนบเลยบอก
แยกต่างหากเออนั่นน่ะแหละแสนหนึ่ง
พอดีแล้ว
อืมพอใส่อีกห้าแสน
แสนหนึ่ง
สิพ่อบ่เบิดโตละ
อ่ะสองแสน
เดี๋ยวมันงานรู้โตมันเลย
<laughs> ขูดเบิดโตละ
สามแสนแล้ว
สามแสน
พอกับลูกเอาเอา
แปดแสนแล้ว
เอาครับ
อืม น้ำหาใบใส่ไปเศร้านะ น้ำหาใบใส่ลูก
ใบสิบก็ใส่ฝา
เออ
ใบเช้าใส่พอใบเช้า
อืมหาใบ
มันจะนับง่าย
หาใบได้แสนหนึ่ง
นี่เนี่ย
เด้
มันจะนับอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ดี
เอาใบอันนี้ไว้ขึ้นกลางใบเอาไว้ใบใบไว้ขึ้นกลางเอาไว้ทางไหนเออ
อืมไว้ทางในลูก อืมมันเก่า
แล้วเอาใบอื่นปกแบบนี้นะ
อืมนั่นแหละ
เอาใบงามใส่อีก
ขาบหัวมัน
งาม
หาแล้ว
เออ
ไปให้มันงามๆแบบให้มันไปซื้อเป็นใบเงินงามๆแล้วไปเรียกธนาคารมันทำอะไรนะอย่างนี้ไปเหยียบคอได้ไม่ได้กินเงิน
อืม
อ้าวเว้นอะไรนี่
ได้นะ
เอาไป จะได้แหละ
นอน
นับด้วยกันลูก
พอดี ตามเอฟ
อืม นี่เด้อันสอง อันเด้เหลือไปซื้อน้ำกินมาเนี่ยเออ
นะ
<laughs> แล้วเท่าไหร่
เป็นที่หมอน สอง
ล้านสอง
พอดีได้ห้าแสนเนาะตัวเจ็ดแสนว่าตัวมือมันบอก
อืม
เจ็ดแสน
มันเราก็พาไปซื้ออายุห้างประบุงนี่บ่จ้า
กระเป๋าบุญ
เอาแต่เกิดไปแล้วเกือบโดน
อู้กระบุญ ราคาแพง
เกิดเกิดโอ้แต่แต่แต่ว่าราคาดีเด้อเออแต่ว่ามันดี
มันดี
ของเขาของเราของ
ซื้อซื้อซื้อเกือบมันเอาเกือบตัวน่ะมันเป็นละเงินเกือบตัวประมาณห้าสิบพันน่ะเด้
วางลงดู
อย่าง
ขายแล้วใจ โอ้ยเจ้าเจ้ากระดุกเฉพาะเทนนี่วะเจ้าขึ้น
ล้านสองห้า
อีโอ้
เขาคิดว่าอัน
ล้านสองใช้จะมีอีกเท่าไดล่ะบัดนี้
เนี่ยสอนใช่ไหม
มันจะเก็บกูในกระเป๋าในกระดาษกูเบิร์ตโตกูกับกู
เบิดละบ่